เอาละครับวันนี้ก็มาเล่าเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยตรงไหน ของจักรวาล Warhammer โฟร์ตี้เค อีกเหมือนเดิม ก็ดูกันไปก่อนเนอะระหว่างรอคลิปหลักซึ่งมันต้องใช้เวลาทำพอสมควรเช่นเคย ในอนาคตอันแสนไกล ที่มีแต่ความมืดมิดและสิ้นหวัง เต็มไปด้วยสงครามและความสยดสยองอันน่าสะพรึงกลัวณสหัสวรรษที่ สี่สิบเอ็ด ย่างสู่ สี่สิบสอง มนุษยชาติต้องเผชิญหน้ากับสารพัดภัยคุกคามที่รายล้อมพวกเขาอยู่ แต่คำถามคือ มนุษยชาติในยุคนี้กินอะไรกัน เอาละครับวันนี้ก็มาเล่าเรื่องอาหารการกินของชาวประชาแห่ง Imperium of Man เห็นมีหลายๆคนชอบมาถามกันในเม้นต์เหลือเกิน ก็เลยคิดว่า เอาวะ เอามันมาเล่าเลยแล้วกัน ก็มาดูกันว่า Imperium of Man นั้น เอาอาหารมากมายมหาศาลนี้มาเลี้ยงคนจากที่ไหนกัน แล้วมีเมนูอะไรบ้างที่คนเขากินกินกัน จริงๆแล้วตอนแรกจะทำเรื่องเครื่องดื่มด้วยนะ แต่เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป เลยคิดว่าแยกไปทำอีกคลิปเลยจะดีกว่า เกริ่นมาพอสมควรแล้ว ทีนี้ก็เชิญไปรับชมกับเรื่องราวของอาหารการกินแห่ง Imperium of Man กันเลยอาหารคือหนึ่งในปัจจัยสี่ที่สำคัญที่สุดในการดำรงชีวิตอยู่ของมวลมนุษยชาติ ไม่ว่าจะเป็นกับผู้ที่ยากจนเข็ญใจ หรือผู้ที่มั่งมีรวยล้นฟ้าและมากด้วยพลังอำนาจ ในอนาคตอันมืดมิดที่แสนไกล วัฒนธรรมด้านอาหารการกินของพวกเขา มีมากมายจนไม่อาจจะนับได้ มันกระจัดกระจายตัวไปยังดวงดาวนับล้าน นับตั้งแต่มนุษยชาตินั้นสามารถก้าวเท้าขึ้นสู่ห้วงอวกาศได้ ดวงดาวที่มนุษย์ไปเยือนและตั้งถิ่นฐาน ต่างก็มีอาหารในรูปแบบเฉพาะของตัวเอง ซึ่งมันก็เกิดจากการผสมผสานโดยองค์ความรู้พื้นฐานอันดั้งเดิม ที่สืบทอดมาจากเทอร่า ดาวแม่ของพวกเขา กับสภาพแวดล้อมท้องถิ่นบนดาวเคราะห์ดวงนั้นๆ ในยุคสมัยของ Imperium of Man ที่องค์จักรพรรดิได้รวบรวมมนุษยชาติให้เป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งได้ ภายใต้การทำศึก Great Crusade อันยิ่งใหญ่ ดาวนับล้านมากมายที่อยู่ภายใต้การปกครอง ต่างก็มีทั้งดาวที่อุดมสมบูรณ์ เพียบพร้อมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ จนสามารถผลิตอาหารได้เอง แต่ก็มีดวงดาวอีกมากมาย ที่ไร้ซึ่งความสามารถในการผลิตอาหารเองได้ เพราะด้วยความเจริญทางเทคโนโลยีที่สูงมากเกินไป จนมันได้ทำลายทรัพยากรธรรมชาติของดาวดวงนั้นๆจนหมดสิ้น และมุ่งเน้นสู่การเป็นดาวเคราะห์ในด้านอุตสาหกรรมหนักแบบเต็มกำลัง เพื่อที่จะให้ Imperium of Man นั้นมีความมั่นคงทางด้านอาหาร และประชาชนบนดาวนับล้านที่ไม่อาจจะผลิตอาหารเองได้ ต้องไม่อดตาย ทาง imperium จึงกำหนดให้มีดาวเคราะห์ที่มีศักยภาพสูงในการผลิตอาหาร ให้เป็นฐานที่มั่นสำหรับผลิตอาหารโดยเฉพาะ เพื่อส่งออกไปสู่ดาวดวงอื่นๆ ที่ไม่สามารถผลิตอาหารเองได้ รวมไปถึงสมรภูมิรบที่ต้องการการสนับสนุนทางด้านเสบียง ดาวเคราะห์ที่ทำหน้าที่นี้จะถูกเรียกว่า Agri-World ดาวแห่งเกษตรกรรมนั่นเอง ซึ่งผลผลิตที่ Agri-World แต่ละดวงนั้นจะผลิตได้ ก็ขึ้นอยู่กับทรัพยากรหลักๆของดาวดวงนั้นๆ ดาวดวงไหนอุดมสมบูรณ์ ปลูกพืชง่าย ก็จะส่งออกผักผลไม้และธัญพืชเป็นหลัก ดาวดวงไหนที่มีสัตว์ป่าชุกชุม หรือสามารถทำปศุสัตว์ได้ ดาวดวงนั้นก็จะส่งออกเนื้อสัตว์ และผลผลิตที่ได้จากสัตว์ เช่นไข่ หรือแมลงที่กินได้เป็นหลัก และดาวดวงไหนที่มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นมหาสมุทร ดาวดวงนั้นก็จะส่งออกสัตว์น้ำและน้ำสะอาดเป็นหลักนั่นเอง สำหรับอาหารที่ประชาชนชาว imperium จะได้กินกันนั้น ก็มีมากมายหลากหลาย ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าในส่วนตรงนี้ข้อมูลของอาหารที่มีการลงรายละเอียดไว้นั้น มันมีน้อยมาก หลายๆอย่างนั้นมีเพียงแค่ชื่อที่กล่าวถึงสั้นๆ ตามนิยายบ้าง codex บ้าง รวมไปถึงหนังสือ roleplay ยังไงก็จะขออธิบายเท่าที่มีเท่าที่หาได้แล้วกันนะครับ มาเริ่มกันที่เมนูเนื้อก่อนแล้วกัน เนื้อสัตว์ที่ imperium กินกันเป็นหลักนั้น ก็มีอยู่กันไม่กี่ชนิด บางชนิดหากไม่ใช่ชนชั้นสูง หรือแขกกิตติมศักดิ์ ก็ยากที่จะได้ริมลอง ซึ่งเท่าที่หาข้อมูลได้ก็มีดังนี้ grox มันเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่แสนดุร้าย มันคือสัตว์พื้นเมืองในระบบดาวโซโลมอน ที่มีความสามารถในการเอาตัวรอดและปรับตัวได้สูงในเกือบทุกสภาพแวดล้อม แถมยังสามารถกินอาหารที่ย่อยได้ยากได้อีกด้วย เนื้อของมันนั้นเป็นวัตถุดิบยอดนิยมของ imperium ที่มากไปด้วยคุณค่าทางอาหาร แต่กลับมีราคาที่แสนถูก เกือบทุกส่วนของร่างกาย grox นั้นสามารถใช้ประโยชน์ได้แทบทั้งสิ้น เมนูยอดนิยมที่ใช้เนื้อ grox ทำนั้น ที่มีการกล่าวถึงก็จะมีสแลบ ซึ่งเป็นเนื้อ grox แปรรูปด้วยกรรมวิธีที่หนักหน่วง มันมีโปรตีนที่สูงแต่ราคากลับถูกแสนถูก และเก็บรักษาไว้ได้นาน มันเป็นอาหารที่สมบูรณ์แบบอย่างมากสำหรับเหล่าอิมพีเรียลการ์ด นอกจากนั้นยังมีเบอร์เกอร์เนื้อ grox อีกด้วย ambull แมลงนักล่าขนาดใหญ่ รูปร่างคล้ายมนุษย์แห่งดาวทะเลทราย ลูเทอร์แมคอินไตนาย มันคือสัตว์ร้ายจอมขุดอุโมงค์ ทรงพลัง แข็งแกร่ง และแพร่พันธุ์ได้อย่างรวดเร็ว เนื้อของมันนั้นมีรสชาติคล้ายกับเนื้อ grox มาก มันเป็นวัตถุดิบของอาหารชั้นสูงในหมู่ของชนชั้นนำ catachan Flake Eater สิ่งมีชีวิตพื้นเมืองของดาว catachan ที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนผืนผ้า ซึ่งใครซวยไปเจอมันเข้า ผืนผ้าที่มีชีวิตนี้จะพุ่งไปรวบหัวของเหยื่อ และรัดจนเหยื่อขาดอากาศหายใจ พร้อมกับปล่อยน้ำย่อยเพื่อค่อยๆฆ่าเหยื่อของมัน แต่ถึงอย่างนั้นในดาวมันดัสคัสมาตา เนื้อของมันนั้นกลับเป็นของหายากที่แสนจะโอชะสำหรับเหล่าชนชั้นสูง วอลแรต สัตว์พื้นเมืองที่พบได้ในไฮซิตี้บนดาวเมดูซ่า สโนออกซ์ สัตว์พื้นเมืองที่อาศัยอยู่บนบริเวณขั้วโลกของดาวแคลกเมีย ส่วนที่เหลือก็จะมีแต่ชื่อนะครับ ไม่มีข้อมูล ก็ได้แก่ Devilfish Hetalfish และ Hornhead นอกจากนี้ยังมี Synth Meat มันคือเนื้อสังเคราะห์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ต่อมาก็มาดูในส่วนของอาหารจากพืชและเห็ดกันบ้าง อาหารจำพวกผลไม้ก็จะมีแอปเปิลพีช เป็นผลไม้แปลกที่มีราคาแพงเอามากๆ และมีความเรื่องมากในการกินตรงที่ถ้าหากมันไม่ถูกเก็บไว้ในอุณหภูมิ สิบแปด องศาหรือต่ำกว่า มันจะเน่าอย่างรวดเร็วในไม่กี่นาที Dragon Fruit คือผลไม้ที่นิยมกินกันเป็นมื้อเช้าบนดาวไฮเดเฟอร์ เป็นอาหารล้างปากล้างลิ้นนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นอาหารจำพวกพืชผักและธัญพืช ก็จะมี Mars Rice ซึ่งอันนี้จะเป็นข้าวของจักรวาล โฟร์ตี้ เค นั่นแหละ Protein Grain เป็นธัญพืชที่มีความคล้ายคลึงกับ Mars Rice แต่เมล็ดของมันนั้นจะหนาและมีสารอาหารสูงกว่า และที่เหลือที่มีแต่ชื่อ ก็จะมี แคนตารูส วอเตอร์ลิฟ คาบานัส และเห็ดเพียงหนึ่งเดียวที่ถูกพูดถึงก็คือบีริทัฟเฟอร์ และยังมี Belly-churn มันเป็นอาหารอย่างหนึ่งของชนกลุ่มเล่ร่อน มันคือน้ำนมที่ถูกเก็บและหมักเอาไว้ในกระเพาะสัตว์ โดยเย็บปิดไว้อย่างแน่นหนา แล้วผูกมันไว้ในระหว่างขี่สัตว์พาหนะ กระเพาะที่ถูกผูกไว้จะส่ายไปส่ายมา ส่งผลให้น้ำนมในนั้นกลายเป็นชีสนั่นเอง นอกจากนั้นยังมีการกล่าวถึงอาหารที่เป็นเบเกอรี่อีกด้วย ก็ได้แก่ Cottleston Pie Crispbread เป็นขนมปังชนิดหนึ่งบนดาวไฮเดเฟอร์ Pumgy Bread เป็นขนมปังชนิดหนึ่งบนดาวเมดูซ่า นาฟาบิสกิต เป็นขนมยอดนิยมของเหล่า Imperial Guard และสุดท้าย พาโลไวพาสตรีก็กล่าวถึงอาหารทั่วไปกันแล้ว ทีนี้ก็มาพูดถึงอาหารการกินเฉพาะของเหล่าสุดยอดนักรบแห่งมวลมนุษยชาติอย่าง Space Marine กันบ้าง อย่างที่รู้กันว่า Space Marine นั้นคือมนุษย์ที่ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นสุดยอดนักรบ ด้วยความสามารถของยีนซีดที่ถูกปลูกถ่ายเข้าไป มันทำให้พวกเขานั้นสามารถกินได้แทบทุกอย่าง ไม่ว่ามันจะเป็นพิษหรือเป็นของที่มนุษย์ทั่วไปนั้นกินไม่ได้ก็ตาม แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็มีอาหารเฉพาะเป็นของตัวเอง ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่อาหารที่มีรสชาติถูกปากแบบที่คนทั่วไปนั้นต้องการ แต่มันคืออาหารที่จะเพิ่มประสิทธิภาพ เพื่อทำให้ Space Marine นั้นอยู่ปฏิบัติภารกิจและไม่จำเป็นต้องกินอะไรทั้งสิ้นเป็นเวลายาวนานได้ ซึ่งก็มีการพูดถึงอยู่ด้วยกันสามอย่างได้แก่ ไตรกลีเซอไรด์เจล เจลไขมันที่ให้พลังงานสูง ต่อมาก็จะเป็น Nutrient Gruel และ Aminopolis ซึ่งทั้งสองอย่างนี้จะเป็นอาหารเหลวคล้ายข้าวต้มหรือโจ๊ก ที่เต็มไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์อย่างมหาศาลและครบครัน นอกจากอาหารที่ทำจากวัตถุดิบสดๆแล้ว ยังมีอาหารที่เกิดจากการนำเอาบางสิ่งที่เหลือทิ้งกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งมีการพูดถึงอาหารประเภทนี้อยู่ด้วยกันสองอย่างได้แก่ corpse-starch สิ่งนี้มันถูกอธิบายไว้ว่า
มันคือแป้ง
ที่เกิดจากการนำเอาศพของมนุษย์มาบดให้ละเอียด แล้วสังเคราะห์มันให้กลายเป็นแป้งรสชาติชืดๆห่วยๆที่เอาไว้กินกันตาย สิ่งนี้เป็นอาหารที่กินกันบนดาว Hive World ต่างๆ เนื่องจากประชากรใน Hive City นั้นเกิดและตายกันอย่างมากมายมหาศาล และอย่างที่รู้กันว่า Hive World นั้นเป็นดาวที่จำเป็นต้องนำเข้าอาหารจากดาวดวงอื่นเท่านั้น ซึ่งผู้ที่จะได้กินอาหารอันเลิศรสจากวัตถุดิบนำเข้า ก็มีเพียงเหล่าขุนนางและชนชั้นนำระดับสูงมากๆ ส่วนผู้คนนับล้านเบื้องล่าง แทบไม่มีสิทธิ์จะได้ลิ้มลองของที่ว่า อย่างมากก็แค่น้ำเปล่า ส่วนสะอาดไม่สะอาดก็อีกเรื่องหนึ่ง และเพื่อที่จะไม่ให้ประชากรอันมากมายมหาศาล ซึ่งเป็นแรงงานสำคัญนั้นต้องอดตาย ก็เลยต้องนำศพคนตายที่มีอยู่มากมาย มาใช้ประโยชน์ ทำมันเป็นอาหารให้คนเป็นนั้นอยู่รอดต่อไป แบบไม่นอกรีต พอรับได้ และดูมีอารยะ มั้ง ถ้าหากคิดว่า corpse-starch นั้นเลวร้ายแล้ว มันยังมีของที่เลวร้ายกว่านั้นอย่าง Soylent Viridian มันคือ corpse-starch ชนิดหนึ่ง ที่สูตรการผลิตของมันนั้นไม่ได้ใช้แค่ศพมนุษย์ แต่ใช้ทั้งซากพืช ซากสัตว์ รวมไปถึงชีวมวลอื่นๆ ผสมรวมเข้าไปด้วย ซึ่งอาหารชนิดนี้เกิดขึ้นโดยจุดประสงค์ที่ต้องการจะลดและกำจัดของเสียภายใน Hive City นั่นแปลว่าอาหารชนิดนี้คือศพบวกขี้บวกเยี่ยวและหมาเน่า มา mix กันอย่าง grimdark นั่นเอง ซึ่งสิ่งนี้ผู้ที่อยู่เบื้องล่าง Hive City ในพื้นที่ Underhive ซึ่งเป็นผู้ที่ด้อยโอกาสจะได้กินมัน และนอกจากนั้นมันยังกระจายไปแหล่งอื่นๆ ไปยังพื้นที่ที่มีความต้องการอาหารสูง รวมไปถึงการเป็นเสบียงทางการทหารอีกด้วย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นอาหารที่ชวนอี ถ้าใครได้รู้กระบวนการการผลิตของมันเข้าแล้วก็ ก็คงจะรับไม่ได้แบบสุดๆ แต่ว่าอาหารชนิดนี้กลับถูกยกย่องโดยเหล่าเมคานิคัส ว่ามันเป็นวิธีการที่ชาญฉลาด เป็นการกินที่มีประสิทธิภาพมากกว่าการกินเนื้อสัตว์และพืชแบบทั่วๆไปที่มนุษย์ธรรมดาเขากินกัน นอกจากอาหารที่มนุษย์นั้นผลิตขึ้นมาแล้ว อาหารของเหล่าซีนอสบางเผ่า มนุษย์ก็สามารถกินได้ และยังรวมไปถึงอาหารที่ใช้เทคโนโลยีและวิทยาการของซีนอสในการผลิต ก็มีการกล่าวถึงอยู่บ้างว่ามนุษย์นั้นก็กินมันเช่นกัน แม้จะรู้ว่ามีความผิด แต่เพื่อความอยู่รอด ทำให้พวกเขานั้นเลือกที่จะกินมันดีกว่าจะต้องอดตาย อาหารของเหล่าซีนอสที่มนุษย์นั้นกินได้ ได้มีการกล่าวถึงไว้ด้วยกันสองเผ่า ได้แก่ อาหารของเหล่าเอลดา ซึ่งมนุษย์ที่ได้กินมันนั้น ได้สาธยายว่ามันมีรสชาติที่อร่อยมาก แต่ก็ไม่ได้มีการระบุว่าอาหารที่ว่านั้นมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ส่วนอาหารของอีกเผ่าหนึ่งที่มนุษย์นั้นกินได้ก็คือ อาหารของพวกทาว ได้มีการระบุถึงเมนูที่มีชื่อว่านิมกอไน ซึ่งเป็นอาหารที่จะเอาเส้นคล้ายๆบะหมี่สีเขียวใส่ลงไปในถุงสีเงิน แล้วใส่เครื่องปรุงต่างๆตามเข้าไป จากนั้นก็เขย่าเขย่า ให้บะหมี่นั้นคลุกเคล้ากับเครื่องปรุงต่างๆ ก่อนจะกินมันนั่นเอง เอาล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวของอาหารการกินแบบผิวเผินในผิวเผินอีกทีของจักรวาล Warhammer โฟร์ตี้ เค มันก็มีเท่านี้แหละที่หาได้ ผมเชื่อว่าผมน่าจะตกหล่นแบบมหาศาล ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกเพิ่มเติมกันได้เนอะ ก็เหมือนเดิมครับ ถ้าใครชอบก็ฝากสนับสนุนด้วยวิธีที่ง่ายแสนง่ายอย่างการกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเนอะ YouTube มันจะได้ดันให้ ให้ช่องเล็กๆนี้ได้เฉิดฉายบ้างอะไรบ้าง หรือถ้าใครอยากสนับสนุนทางอื่นเราก็ยินดี ไม่ว่าจะโดเนทให้ตรงๆก็ดี กด Super Thanks ก็ได้ หรือจะดีมากๆ ถ้าสมัครสมาชิกรายเดือนกับช่องนี้ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น ไม่ว่าจะสนับสนุนด้วยวิธีไหนก็ตามนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกัน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปเรื่องเครื่องดื่ม ไปละ